จะลงใต้ขึ้นเหนือ
ตะวันออกหรือตะวันตก
ต้อง Fortuner คันนี้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม Dcar อีกครั้งนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเจ้า Fortuner ครับ ปี 2007
ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2.7 เบนซินขับ 2 ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ เอกลักษณ์ของ Fortuner เพิ่งจะเปลี่ยนด้วย
ตัว Fortuner ตัวนี้นะครับในภาษาคนเล่นรถเขาจะเรียกว่าหน้ายักษ์
ครับผม หน้ายักษ์
นะครับ หน้ามันจะใหญ่ๆดุๆ
หน้ายักษ์นี่มันเหมือนกับน่ารักปะ
คิมิโนโตะ <laughs> อะไรเนี่ย
ครับ
นะครับผมก็คือไฟมันจะใหญ่ๆ มันจะไม่เหมือนตัวไมเนอร์นะครับ ที่ว่าไฟมันจะเรียวๆเล็กๆ
อ๋อ แบบดูสปอร์ตสปอร์ตโฉบเฉี่ยวหน่อย
ใช่ครับนะครับไฟมันจะใหญ่ๆนี่มันก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ
ครับผม
มาพร้อมกับไอ้กระจกตัวนู้นน่ะ
เอาไว้ทำอะไรครับ Fortuner อะ
ผมเอาไว้สังเกตคือมันเอาไว้ดูระหว่างล้อกับด้านหน้า
กะระยะ ด้านหน้ารถคันนี้ก็จัด fitment สวยๆเลยด้วยโช้ค
นี่
Profender Monotube 2.0 นี่โถ
ไหนดูมือดิ โหไอสัตว์ปากกาเต็มเลยนะครับผม
เต็มเลย เต็มเลย เป็นล้อขอบ 17 เป็น Mercury 6 ก้านนะครับ
ครับ ใช่แล้วครับใส่265มันก็จะดูเหมือนกับว่านุ่มหน่อยไม่กระด้างไม่อะไรมาก
ใช่ครับพอมีโช้คมียางปุ๊บ รถขับนุ่มหนึบสบายแน่นอน
ใช่ ไฟเลี้ยวตรงแก้ม
ไฟเลี้ยวตรงแก้ม
พร้อมกับกระจกทางด้วยนะครับผม
กระจกหูช้างก็จะเป็นไฟเลี้ยวตรงกระจก เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังต่อดีกว่าครับแล้วเราก็ไปอยู่ด้านท้ายรถกันแล้วครับพี่เอ็กซ์มันแตกต่างกับ
นะ โอเคครับ ตัวแชมป์เหรอ
ตัวแชมป์ยังไง
ตัวมันแชมป์เอาอย่างเงี้ยไฟอ่ะเดี๋ยวมันก็ยังเป็นไฟใหญ่อยู่ถ้าสมมุติคนขับ Fortuner อ่ะเขาจะรู้อยู่แล้วถ้าหน้ายักษ์อ่ะคือไฟมันใหญ่
ไฟใหญ่
อันนี้ก็เป็นตัว 2.7V ขับ2อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูข้างใน
เรามาดูกันซิท้ายมีชนมาไหมพี่เอ็กซ์
โอ้โหวิ่งนะน็อตไม่กระดิกเลยนะเนี่ย
น็อตไม่มีขยับเลยนะคันนี้
โอ้โหรถโคตรสวย
ไม่มีชนแน่นอนครับเพราะว่าภายในตรงนี้ยังเป็นสีเดิมแต่เป็นสีด้านอยู่ดูตะเข็บ
ใช่
ตะเข็บเดิมครับดูอะไรอ่ะ
ตะเข็บ
กูให้ดูตะเข็บรถ
เอ้ามึงก็พูดให้หมดดิ
โอ้โห
ภายในอันนี้ก็จะมาพร้อมกับ
เป็นตัวซับเป็นลำโพงอ่ะ
ตัวซับ ลำโพง
ที่ให้เบสมันออกหนักๆหน่อยใช่ไหม Fortuner นะครับก็เสน่ห์ของเขาก็จะเป็นตัวเบาะแขวนได้เผื่อเรา
ใช่แล้วครับ ไว้ของใช่ครับก็คือมันก็แขวนได้ทั้งสองฝั่ง
ไว้ของอะไรพวกนี้ ใช่ครับ
นะครับพวก Fortuner ฟีดจะเหมือนกันก็คือแขวนด้านข้างนะครับผม
เพื่อให้ตรงนี้แบบประหยัดพื้นที่ไปเลย
ใช่แอร์ด้านหลังนะครับมีแต่จะอยู่ตรงนี้นะ
คนนั่งหลังก็ไม่ร้อนแน่นอน
สบายใช่แล้วครับที่
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับ
ไป ครับผมก็เข้ามาอยู่กับด้านในรถกันแล้วนะครับ
คันนี้จะมีพวงมาลัยเป็น multifunction ครับสามารถลดเสียงเพิ่มเสียงเปลี่ยนเพลง
ครับ มีปุ่มสักเปลี่ยนป่ะ
หมายถึงเปลี่ยนเพลง
ไม่เปลี่ยนมึงอะออกไป <laughs> โอ้โห
แอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับจะเป็นจอ2ดินเป็น touch screen แล้ว
ครับ
คันนี้จะมีเป็นตัวอย่างที่แจ้งไปว่ามี sub ให้ก็จะเป็นตัวนี้
ตัวควบคุม
รวมๆเป็นมิกเซอร์คันนี้ผมบอกเลยว่าขาดอย่างเดียวมีมิกเซอร์แล้วยังไม่มีเหล้า
น้องรีเบนโซดาน้ำ
<laughs> จัดไป ก็คันนี้นะครับภายในสภาพโดยรวมผมบอกเลยว่าโอเค เพราะว่าทุกคันของเราครับจะมีการสปาภายในอยู่แล้ว คอนโซลอะไรพวกนี้ความสะอาดให้
ทุกอย่าง
90 คันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจเบาะผมเลยบอกเลยว่าโคตรใหม่
90 โคตรใหม่ใช่แล้วครับ
ใหม่มากครับคันนี้ก็อย่างที่บอกจะเป็นขับ 2 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้มีจอเพดานให้
ออโต้ แจ๋วแจ๋ว
แอร์เย็นนะเนี่ยพูดเป็นเล่นรถทุกคันเราต้องแอร์เย็นอยู่แล้ว
แจ๋ว แอร์เย็นเพลงเพราะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันดีกว่าว่าเครื่อง 2.7 คันนี้เป็นยังไงกันบ้างและมีชนหรือเปล่า
ไปครับผม
ไปครับ ครับผม แล้วเราก็มาอยู่ที่ภายใต้ห้องเครื่องอะไรครับพี่เอ็ก
ครับผมอย่างที่รู้ครับว่าคันนี้เป็นเครื่องเบนซิน 2.7 เครื่องก็จะเป็น
2.7
VVTi แล้วก็คือมันเป็นยุคสมัยใหม่แล้ว
ส่วนในเรื่องของการชนคันนี้การันตีอยู่แล้วเรื่องการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อไม่มีแน่นอนนะครับ
การันตีอยู่แล้ว ใช่ เอาจริงป่ะ
สบายใจได้
นี่รถปีอะไรนะ
รถปี 2007
1,700ดูโลโก้โตโยต้าเลย ยังอยู่เลยนะ
โตโยต้ายังอยู่ รถครอบครัว big size อย่างนี้ เสนอขายอยู่เพียง
399,000นี่แหละครับ
รถ Fortuner ไซส์ใหญ่ รถครอบครัว
ใช่แล้ว
ในราคา 399,000 บาท โคตรคุ้มพี่เครดิตดีเหมือนเดิม
ค่อยคุ้ม ฟรีดาวไปเลยครับ
ครับผม
ใช้เงินออกรถนิดหน่อยคันนี้จะผ่อนได้ประมาณ5 ปี
เดี๋ยว 5 ปี ใช่ครับ
นะครับผมผ่อนอยู่ประมาณ 10,000
โดยประมาณแล้วกัน
ใช่ครับประมาณ 10,000 ละกัน
ได้ครับเดี๋ยว ถ้าในเรื่องของรายละเอียดทักเข้ามาในเพจได้เลยครับเดี๋ยวทางเราจะมีแอดมินคอยตอบ
ใช่ครับ ใช่แล้ว
ก็จะเป็นเซลล์นี่แหละ
เซลล์พวกผมนี่3คนนะครับผมสนใจซื้อรถติดต่อพี่มาครับ
ใช่ครับ ครับผม สวัสดีครับ ผมมาร์คครับ เบอร์ 0655585888 ยินดีให้บริการนะครับ แล้วก็จะมีพี่เอ็กซ์ครับ
ครับผม 0649969996
ครับผม แล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็เป็นพี่เบสนะครับ
พี่เบสนั่นเอง
เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ
ครับผมพวกผมทั้ง3คนรอดูแลพี่ๆอยู่นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ